สวัสดีค่ะพบกับพี่แทนรีแอค
สวัสดีค่ะพบกับพี่แทน React ทิปค่ะ
แทนค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา Reaction Even Sun Series EP2 ค่ะ โอ้ยสวยมากๆเฮ้ยใจตรง
โอ้ยสวยมาก
ปลาน้ำไก่
กันเลย
นั่งกินบะหมี่ถ้วยนะ
มึงแล้วคือกินคนละรส
ใช่
แต่กูชอบรสต้มยำ
เหมือนกัน แต่ต้องน้ำข้นเลยนะ
จริงต้องน้ำข้น
อุ้ย
อุ้ย
อะไรวะ
แมงสาบ
โอ้โห
ปีเตอร์
ตัวใหญ่ว้า
รีบกลับเลยนะ
มึง
คิดหนีไปไหนเลย
เขากินหมดแล้วเหรอวะ
เฮ้อแล้วไม่มีน้ำเลยเหรอสักหยด
ไอ้เหี้ย หมดแล้ว
ถ้าไปอ่ะมึงบรรยากาศมันต้องดีมากแน่นอนเลย
โอ้ยสดชื่นเสียงดังอะไรกัน พี่
รูปหล่อเลยนะ
เอ้ย
พี่
เฮ้ยลืมพี่ นั่นไง เชี่ย
เอ้า เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
เฮ้ยวิ่งเร็วมาก
กระเป๋าหนักเลยนะ
มาถึงนานยัง
ไม่พูด
เดี๋ยวพี่ช่วยถือ ไม่เป็นไร
เจอถวย
อบอุ่นเนาะ
เอามาเถอะนา เร็ว ขอบคุณครับ
อุ้ยเธอเป็นน้องชายใช่ไหม
อืม
โอ้โหมายังไกล
อันนี้คือหนีมาไกลมาก
ขอตั้งหลักก่อนแป๊บหนึ่ง
เออ
กระเป๋าก็หนักอ่ะ
เดี๋ยวนะ
นี่ทำไม
นี่กูจะหนีทำไมเนี่ย ไม่มีใครรู้จักกูสักหน่อย โอ้
กูบอกให้หยิบน้ำให้หน่อย
อีกคนน่าจะไม่ได้ยินอ่ะเออ
เดี๋ยวได้โดนอ่ะ ว้าย
ไอ LOV
โดนแล้วแน่เลย วี
ทำเชี่ยอะไรวะเนี่ย
กูเรียกมึงหลายรอบบอกให้หยิบน้ำให้หน่อยดูข้างหลังนู่นน่ะ
มีมือก็หยิบเองดิ
โอ้ยก็ เขาอยากใช้อ่ะ
ก็หยิบเองดิ
เออ
เขาวานเรียกเขาวานดีกว่า
สกปรกว่ะ
มึงลืมไปเหรอมึงเป็นลูกหนี้กูนี่
แล้วไงอ่ะ
แล้วไง
พล็อตเหมือนละครหลังข่าวบ้างเลยคู่นี้
เป็นลูกหนี้ มึงก็ต้องทำตามคำสั่งอยู่วะ ไปหยิบน้ำเดี๋ยวจะซ้อมต่อ
หิวน้ำเหรอ รอได้ก็รอรอไม่ได้ก็ต้องรอ
หาเรื่อง
อืม
กูใช่ปะ
เฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
จะใช้กำลังเหรอ มึงใจเย็นแล้วมึงก็อดทนเอาหน่อยเลย มึงกำลังใช้หนี้แทนพ่อมึงอยู่นะเว้ย
โอ้ยปากเจียวอีกแล้ว
ก็ตามกฎไปอ่ะ
อืม
แต่ถ้ามึงไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย มึงก็แค่บอกพ่อมึงอ่ะ ให้เอาเงินมาคืนไวๆ
หรือเขาเอาใจลูกเจ้าของค่ายวะ
น่าจะใช่
คำก็เป็นหนี้ สองคำก็เป็นหนี้
เอาใจลูกเท่าแก่หน่อย
เออ กูมันจน
อืม
อืม
ไม่ติดแล้วครับนาย ไม่ไหวเลย แล้วจะออกเรือได้ไหม
มาแล้วนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น้ำมันเครื่องรั่วซีนะนายไม่น่าได้ครับ
นาย นาย นายพอจะ
ลองดูพวกหัวใจ
เอ้ย
เฮ้ ย
นายพอจะรู้จักโรงแรมนี้ไหม
ไม่รู้จักอ่ะ
ยังไม่ได้ดูเลย
คือยังไม่ได้ความช่วยเหลือเลยอ่ะทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะ นี่นายรู้เหรอว่าฉันจะถามว่าอะไรอ่ะ
เย็นชาจัง
นี่ คุยด้วยก็ตอบมาดิ ฉันเป็นเจ้านี่
อุ๊ย
ไม่มีอะไร
ฉันจะบอกว่า ฉันเป็นนักท่องเที่ยว
อืมพี่ใจอ่อนไหมนะ
จะไปไหนก็ไปปะ
โอ้ยทำไม
อุ๊ย
คนทำงานอยู่เนี่ย
ใจร้ายจัง
ไป
ใจร้ายอ่ะ
เราบอกตรงๆไม่ได้เหรอว่าเราเป็นเจ้าหนี้เขาอ่ะ
น้องอุตส่าห์แบบถ้าเป็นนักท่องเที่ยวพี่น่าจะช่วยอะไรอย่างงี้มั้ง เพราะว่าตัวเองก็แบบเนี่ยเป็นถิ่นของเขาเนาะเขาจะช่วยแบบอุ้ย
อ๋อ
โอ้ยโอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ย
เลือดออกไหมน่ะนะ
โอ
นั่นดิ้
ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โง่จริง
อุ้ย
คนบ้าอะไรเหยียบเปลือกหอย
อุ้ย คือเราจะรู้ได้ไงก็ถอยหลังไปดีกว่า
เออ อุ้ยมันน่าตีจริงๆเลยในอาทิตย์อะ
จริงทำไมเย็นชาจังเลย
ว้าย
อุ้ย
อุ้ย
อย่าพึ่งดิ
ลุกไปทำแผล
ก็สีผมมาดิ
อืมสีผมโดดเด่นทั้งคู่เลย
โอ้ย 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 โอ้ย
จากแบบตั้งชื่อซีรีส์เรื่องนี้ใหม่มากเลยมั้ง
โอ้ย
อืม
โอ้ย เจ็บ โอ้ย
อุ้ย
นิ่งๆขอดูหน่อย
เลือดออก
จริง
อุ้ย
โอ้ย เจ็บ
นั่งนิ่งๆแล้วจับไว้
เอา จะไปไหนอะ
เอา
ล้างแผล พี่ผลพี่หุ่นดีมากเลยอ่ะสูงโปร่งแบบโดยแท้อ่ะ
ให้ล้าง ไม่ใช่ให้กิน
ที่เขาสูง180กว่าเธอ
ว่าสูงโปร่งจริง
ไม่เป็นไร
โอ้ อ๋อ เจ็บ
มาที่นี่ทำไม
ถามฉันเหรอ
ถามหอยมั้ง
หอยพูดได้เหรอ
ได้ยินไหมล่ะ
เป็นประสาทเลยไง
ฮะถ้าใช่ แล้วจะทำไม
ชอบตอนแบบถามฉันเหรอ
ก็ไม่ทำไม ทำไม นายคิดว่าฉันจะเอาหอยเนี่ยขี่ตัวเองตายเลยไงฮะ
ใช่
เฮ้ยแบบ
มีแต่คนประสาทเท่านั้นแหละ
มันเป็นซีรีส์แบบแนว
ที่จะทำแบบนี้
comedy จริงๆอะมึง
เออ ยอกย้อยกันเก่งกับสองคนเนี้ย
คงงั้นละมั้ง จะตอบดีๆไหม ว่ามาที่นี่ทำไม
ก็แค่มาเที่ยวอ่ะ
หรอ แล้วเที่ยวเสร็จยัง เกาะนี้มันก็มีแค่นี้แหละ
อุ้ย
อย่างนั้นมั้ง
กลับไปซะ
ฮะ ไม่กลับดิ ถ้าอยากให้กลับก็จ่าย
จ่ายอะไร
ใส่หนี้บอกเขาไปเลยเรามาทวงหนี้10 ล้านจ่ายเข้าไปบอกเขาไปเลย
โอ้ย
เขาจะบอกแล้วใช่ไหม
ลูกรัก เจอตัวลูกนี่หรือยัง
พ่อ พ่อเงียบก่อน เออ รู้แล้วนะ แค่นี้เหรอนะ
คือถ้าเกิดว่าเราลองตั้งชื่อเรื่องนี้ใหม่อะมันจะเป็นไงกูก็เลยคิดว่า
กูว่าจะมีคำว่าเย็นชาด้วย
ประมาณว่า ในตัวร้ายกับยายลูกหมูอะไรอย่างงี้ไหม <laughs> ในนี้คือแบบไม่ได้ไม่ได้ มันต้องมีคำว่าเย็นชาแน่เลยเพราะว่า
กูว่าจะมีคำว่าเย็นชา
พระเอกอ่ะดูเย็นชาอย่างเงี้ยเฮ้ย
อืม
นายเย็นชากับยายลูกหมูนี่เราเฮ้ยแต่พอมาดูซีนที่เขาต่อปากต่อคำว่าเฮ้ยลูกเรามันก็ใช่ย่อยดีกว่าหรือว่าแบบ นายเย็นชากับยายเจ้าเล่ห์ดิ
ไม่รู้ดิ
คือคู่ที่สมกันมากเลยอะคือตัวของนายอาทิตย์แบบ เขาดูเย็นชาดูไม่ค่อยสนใจใครใช่ปะแต่เราคิดว่าเขาน่าจะมีความลับอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่า
อืม
เหมือนเขาจะรู้อะไรบางอย่างอะอาจจะมีคนเคยมาไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้
เพราะว่าพอน้องมาอย่างเงี้ยเขาก็ไล่กลับเลยอย่างเงี้ยแล้วน้องเนี่ยไปพูดแบบเกี่ยวกับว่า ประมาณว่าเป็นเจ้าหนี้แล้วก็อะไรนะจ่ายมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็แบบเอ๊ะ อะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เผื่อพี่เขาเอะเอะแต่เรา
ใช่พี่เขาน่าจะเองเงี้ย
ไม่อยากกินน้ำแล้วมั้ง
อุ้ย มันหนักอ่ะ
เอาไปดี
เขาอ่อนให้แล้ว
แต่เขาก็ยิ้มนะมึง
ไม่เอาใช่ปะ
เฮ้ยเอา ผีเข้าอ่ะ ทำดีไปแล้วเนี่ย
ทำไม จะเข้าแล้วทำไม จะเตะ หรือจะต่อย หรือจะไล่ดีล่ะ
เปล่า แต่จะ
เฮ้ยห้องเขาก็น่ารักนะเว้ย
เมามาอีกแล้ว
นิดหน่อยอะที่รัก
เฮ้ย ไม่จริง มันไปไม่ได้ รับไม่ได้
ทำไมยังไม่นอนอีกเนี่ย
ก็มีคนยังไม่กลับบ้านนะ
ที่รักเนี่ย น่ารักเหมือนเดิมเลยนะ
เฮ้ยนีโม่กูมีแฟนแล้วเหรอวะ
เฮิมยา
นี่ผลักกันเลยเหรอวะ
ก็เธอพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
หรือว่า เธอจะเก็บลีลาไว้แลกกับคนอื่นวะ
ทำไมพูดจาแบบนี้วะ นี่ไม่เคยเชื่อใจกันบ้างเลยเหรอ
เชื่อใจกันเหรอ แล้วมึงเคยทำให้กูเชื่อปะ กูรู้นะเว้ย ว่ามึงอ่ะแอบชอบเพื่อนของพี่ชายมึง
เฮ้ยเจ
เพื่อนของพี่
มันไม่ใช่แบบนั้นปะ
ก็ตอแหลมาดิว่าไม่จริงอ่ะ
นี่ พูดจาให้มันดีๆหน่อย
เมียกูไปชอบคนอื่น มึงจะให้กูพูดจาดีๆงั้นเหรอ
เจ มันจะเกินไปแล้วนะ
ความสัมพันธ์มันยังไงวะ
อยากไปมากใช่ไหมถ้ามึงอยากไปมากมึงก็ไปเลย
เออ
แต่ว่าถ้าเขาพูดเมียก็แต่ว่ามี something
ไปเลย มึงจะกลับมาอีกนะเว้ย
เออ ที่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แป๊บเดียวเอง
ไม่รู้ตัวเลยสิเราอะ ผมคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะ ว่าแต่เราอะ โอเคใช่ไหม
โอ้โหฟังแล้วก็ใจละลาย
เล่าแฟนไปแล้วเหรอ
เกินไปอ่ะ
ถ้าไม่อยากพูดอะก็ไม่เป็นไร
มึงก็เรียกเขินแทนเขาบอกวะ
รีบเป็นไงล่ะ
ก็เป็นคนหล่ออ่ะ
อืม
พี่ พรุ่งนี้ผมไปเกาะเหล็กได้ไหมอะ
โอ้
<laughs>
เขาจะว่าหรือเปล่าว่าทำไมไม่เก็บของมาดี
คือเราวางของไว้ข้างๆไม่ได้เหรอวะ
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย ตอบไม่ถูกกันมาก
เฮ้ย นายเข้ามาได้ไงอ่ะ
แล้วใครใช้ไม่ล็อกประตูล่ะ
อะไรวะ
ของกระเป๋า
นี่นายขโมยของฉันเหรอ
ลืมไว้เอง ยังจะมาโทษคนอื่นอีกนะ
พี่เขาหวังดี โอ้ยกระเป๋าหาย
ฉันว่านายอะ กลับไปได้แล้วนะ
นายแหละกลับไปนี่มันห้องฉันนะ
ฉันหมายถึง กลับกรุงเทพไปซะ
มึงคือแบบ
อืม
ฟังไปมันก็เป็นบทที่แปลกใหม่ดีนะมึง
นี่นายกล้าไล่ฉันเหรอ
เออ
แบบห้องชนะเออ
ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร
ฉันไม่สน นายต้องกลับ ก่อนที่จะไม่ได้กลับ
พูดอะไร ฉันน่ะเป็นเจ้าหนี้นาย
หรือว่าเขาจะดักขังไว้อะสิ
ส่วนนายเป็นลูกหนี้ฉัน
เฮ้ยเขาบอกแล้ว
อุ้ย
ถ้าอยากให้กลับอ่ะก็คืนตังค์มาดิ
เพ้อเจ้อ
หุ้นตัวนี้เนี่ยมันกำลังจะขึ้นนะ ผมว่าดีทีเดียว
ผมอะ ก็สนใจอยู่ ถ้ามันได้ผลประกอบการตามที่คุณพูดไว้อะ
โอ้ยมันได้อยู่แล้วชัวร์ผมเอาหัวไปประกันนะ
ว่าแต่ผมอะต้องลงเงินเท่าไหร่มันถึงจะคุ้ม
ก็ สัก10 ล้านครับ
แล้วกำไรผมล่ะ
<laughs> ผมจะปั่นหุ้นตัวนี้ให้คุณได้อย่างน้อย5 ล้าน จริง ผมมีคนไหน นะ
ได้
ก็เป็นว่าได้แต่ว่าตกลงใช่ไหม
ตกลง แต่ขอคิดดูก่อน
ตกลง
แต่ก็คิดดูกัน
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแสดงว่าต้องมาใหม่ใช่ไหมล่ะ
ไม่ต้องมาห่วงกูหรอกว่าแต่มึงเหอะ คุมลูกหนี้ได้ยังอะฮะ
ให้มันน้อยๆหน่อยมึงอะ มึงรู้ไหม ชื่อมังกรเอาเข้าจริงๆอะ นี่กับแมวไอ้สัส
แมวพันธุ์อะไรสกอตติชโฟลด์
อืม
ไปแมวมึงมาแล้ว
แต่ชื่อก็เหมาะกับความเป็นมังกรอะ
แค่นี้ก่อนนะเว้ย เดี๋ยวไปซ้อมต่อละ
เดี๋ยวผมรีบกลับนะครับ
สบายใจเมื่อไหร่ค่อยกลับมาแล้วกัน
ไม่มีอะไรหรอกพี่ ผมแค่คิดถึงพ่อจริงๆอ่ะ พี่ทะเล
โอ้โหโตขึ้นเยอะเลยเนี่ย
ตั้งชื่อได้เหมาะกับ
จบแล้วเราอ่ะ
ใกล้
ไม่เหมาะกับเรียกว่าอะไรอะ
สถานที่
เออสถานที่อะ
ไม่อยู่ตกหมึกกับพี่ก่อน
ทะเลนีโม่ อาทิตย์
ไปเยี่ยมพ่อที่เกาะเล็กเฉยๆอ่ะ
อ๋อโอเค งั้นพี่รอที่นี่นะรอตกหมึกด้วย
โอเคครับ
เอา จะไปยัง
อ๋อครับ ละ
อ่ะไปเลย
บ๊ายบายครับ
แต่ยิ่งเก่งเขาก็เปียกน้ำตลอดดิหางเก่งว่ะ
ก็ว่าแหละ
ใครวะเนี่ย หน้าตาไม่คุ้นเลย
เด็กหลงแล้วมั้ง
เด็กหลง เด็กหลงคนนี้แหละต่อไปจะมัดใจคุณได้
จะเรียกอย่างนี้พี่ครับ
เออ
นายรู้จักผู้ชายคนตะกี้ด้วยเหรอ
เขาวิ่งเท้าตลอด
นีโม่เหรอ น้องเพื่อนสนิทของเราเองอ่ะ นายรู้จักเหรอ
อืม
เป็นอะไรกันอ่ะ
หืม
หรือว่าเป็นแฟน
ไม่ใช่เว้ย
เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
น้องโทนี่อ่ะ
เออ
แล้วดูคนนี้เขาชื่ออะไรนะจำไม่ชื่อไม่ได้นะ
ไทย
เออเขาทวงเงินได้เก่งมากนะ
มันเก่งจริง
เพราะว่าหน้าเขาได้แล้วดูโหดอ่ะดูเจ้าเล่ห์ด้วย
แข่งกระจามไปจ้ะ
จังเลยว่าใครเอ่ยฉัน
ไม่ตลก ไปเอาปลาพริกมา
โทษที สงสัยจะมีคนนินทา
เหรอ
ทำไม นายไม่เชื่อหรือไง
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
แล้วนี่เลี้ยงข้าวทำไมเนี่ย เราเพิ่งรู้จักกันเองนะ
จะถามหาข้อมูลจะถามข้อมูลอะไร
เออนั่นดิ
เอ้ย
ขอถามอะไรหน่อยดิ
เฮ้ยลูกเราก็หล่อนะเนี่ย
เพื่อนนายมีสมบัติอะไรบ้างไหม
เพื่อน ไอ้อาทิตย์อะนะ ถามตรงแบบนี้เลยเหรอ
ใช่
ได้ จะบอกให้นะไอ้อาทิตย์อะมันมีสมบัติที่มึงห่วงมากๆอยู่ อยากรู้ป่ะ
อยาก
เดี๋ยวพาไปดู เฮ้ยรีบเหรอ
นี่
รีบดิ
เดี๋ยวแล้วรู้เหรอไปทางไหนอะ
ไม่รู้หรอก
กินข้าวก่อน
ไม่รู้นายก็นำไปดิ
กินข้าวก่อน
โอ้ยเสียดาย
จริง
มึงจ้องหน้าทำไม
คุยกันดีๆบ้างก็ได้
อืม
มึงนี่ก็แปลกเนาะ ผีเข้าผีออก ใครจะไปเดาใจมึงถูกวะ
ไม่นะ ไม่ได้ใช่เขาแล้วที่ผีเข้าผีออก
เออ
กูว่าก็ผีเข้าผีออกทั้งคู่อะมึง
ที่มึงซ้อมหนักๆเนี่ย มึงจะไปแข่งกับใครวะ อ๋อ กูพอจะเก็ตละ
มันไม่ใช่เรื่องของมึง
ที่จริง มึงน่าจะคุยกับพ่อมึงนะ มีทุกอย่าง ยกเว้นคู่แข่ง
เอ้
มันไม่ใช่เรื่องของมึง
ย
โคตรจี้จุดอะมึง
พูดเป็นคำเดียวเหรอวะ
มึงให้กูทำยังไงอะ มึงก็เห็นเปรียบกูนี่วันวันทำแต่งานมึงลองไปถามกูดิว่าเขาเคยสนใจกูบ้างไหม มึงคิดว่ากูไม่เคยขอเขาเหรอกูทำมาหมดแล้ว สุดท้ายเป็นไงอ่ะ เขาก็สนใจแต่งานทวงที่ปล่อยเงินกู้งี่เง่านั่นอ่ะ
เฮ้ยใจเย็น
มันอัดอั้นยังไงมึงมันต้องแบบปลดปล่อยอะเออ
แล้วมึงอยากมีคู่แข่งป่ะ
เขาจะเป็นคู่แข่งให้ใช่ไหม
มึงทำโง่อีกแล้วเหรอ กูซ้อมขนาดเนี้ยกูต้องอยากมีดิวะ
ดี
ทำไม ไปหาไอ้กูเหรอ
เปล่า
เขาจะเป็นคู่แข่งให้
ไปเป็นเองปะ
แต่กูจะเป็นคู่แข่งให้มึงเอง
มึงต่อยมวยเป็นเหรอ
มึงก็สอนกูดิ
ไม่อะ
ถึงแล้วเหรอ
อืม
แล้วไหนอะสมบัติที่ว่า
รีบเหรอใจเย็นดิ
รีบดิ
ปกติ เพื่อนฉันจะมาที่นี่ตอนพระอาทิตย์ตก แต่วันนี้คงไม่มา
หืม
ฮะ พาฉันกลับเดี๋ยวนี้
ไม่กลับ จนกว่านายจะบอกมาก่อนว่านายเป็นใครเป็นอะไรกับอาทิตย์มันจะตามหาสมบัติจากมันทำไม
เป็นเจ้าหนี้
อาทิตย์
พวกนายสองคนมาทำอะไรที่นี่ แล้วมึงมาทำอะไร ไม่ลงมาช่วยงานลุงที่หาดวะ
ไม่ต้องไล่เดี๋ยวกูกลับแล้ว
จะมืดละ มึงรีบกลับเถอะ
จากนี่ไปหาดกูใช้เวลาแค่15 นาที ไม่ใช่เดินนะครับที่ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงอะแป๊บนึงเดี๋ยวกูกลับแล้ว
เออ
น้องกูเป็นอากาศไปแล้ว
อืมเขาคุยกันสองคนนะมึง เอาจริงถ้ามีแบบสายฟ้าแบบเปรี้ยๆมึงเออ
กูกลับก็ได้
กะว่าให้สองคนนี้เคลียร์กันเอง
ถูกต้อง
ตีน
เหมือนคนมีความแค้นต่อกันนะเออทั้งที่เพิ่งเจอกันไม่เท่าไหร่นะ
เอาเฮ้ย
ก็
กลับไปไง
ไอ้
ไงอ่ะ
อ่ะ
เชี่ย เฮ้ยแล้วกูล่ะ
ถูกทิ้งค่ะ
กลับไปซะ
บ้าหรือเปล่า เพื่อนนายเพิ่งทิ้งฉันไปเนี่ย แล้วฉันจะกลับยังไง
ฉันหมายความว่า กลับกรุงเทพไปซะ
เออาเออาก็ไล่
เหมือนแฟนกันเลยเนาะ
ไม่ต้องไล่เดี๋ยวฉันกลับเอง หรือถ้าอยากให้กลับมากอ่ะ ก็เอาเงิน10 ล้านมาคืนพ่อฉันสิ ยิ้มมาเลย
นี่นายเชื่อพ่อนายจริงเหรอ
เชื่อสิ พ่อฉันจะโกหกทำไม
งั้นช่วยบอกฉันมาหน่อยสิ ว่าใครเป็นเจ้าหนี้ แล้วใครเป็นลูกหนี้
ฮะ
มึงมันคงไม่ได้สับกันหรอกใช่ไหม
กูก็ว่างั้นแหละว่าน่าจะพลิกนะพลิกผันอ่ะ
ย้ำอีกครั้งนะครับ ผมเป็นเจ้าหนี้ แล้วคุณก็เป็นลูกหนี้ เพราะฉะนั้น
ก็จบแล้วนะคะกับการ Reaction Even Sun Series EP2 ค่ะ ซึ่งใน EP นี้เนี่ย เรื่องของความสัมพันธ์ตัวละคร กับตัวละครอื่นมันก็จะมีมากขึ้น
อือฮึ
อย่างตัวของนีโม่ใช่ปะเขาก็มีแฟน เฮ้ยคือแบบ เราไม่คิดเลยว่าเขาจะมีแฟนอะเอาจริง
ใช่อะตกใจมากด้วย
แล้วแฟนเขาก็พูดจาได้หยาบคายมาก
อืม
ซึ่งสิ่งที่เราสงสัยก็คือ สิ่งที่แฟนน้องเขาพูดอะ เขาหมายถึงพี่อาทิตย์ไหมอะ
น่าจะใช่นะเขาคิดว่า
คือกำลังสับสนอะแต่ว่าตอนแรกเราสับสนทะเลไงแต่ว่าเอ๊ะน่าจะไม่ใช่มั้ง
อืม
ทะเลน่าจะไม่ใช่พี่ของนีโม่ใช่ไหม
น่าจะไม่นะ
เนี่ยเราสงสัย แล้วก็ตัวของมังกรกับชิงเองอะ ตอนนี้เขาก็ ยังไม่ลงรอยกันอะ แต่เราคิดว่าใน EP หน้าความสัมพันธ์น่าจะดีขึ้น
อือฮึ
ส่วนของอาทิตย์แล้วก็ซันเองอะ คือเราคิดว่ามันน่าจะสลับบทบาทกันหรือเปล่า
จากลูกหนี้กลายเป็นเจ้าหนี้
จากลูกหนี้แกเป็นเจ้าหนี้จากเจ้าหนี้แกเป็นลูกหนี้อย่างเงี้ย
เนาะเพราะตอนที่เขาพูดมันรู้สึกแบบเอ๊ะเอ๊ะมากเลยอะมึง
แล้วบทที่เขาพูดน่ะมันจะเป็นแบบฉันแล้วก็ฉันใช่ปะ
เออ
แล้วเวลาเราฟังอะเรารู้สึกว่ามันแปลกใหม่มากแล้วก็โหเฮ้ยมันไม่เหมือนเจ้าอื่นนะมันไม่เหมือนซีรีส์ที่เราเคยดูนะ
ใช่
คือเราลองจับสังเกตแบบมันมี3คู่ใช่ปะแล้วเราก็ลองฟังดูว่าเขาพูดยังไงกันเนี่ย
อืม
แทนตัวเองว่าไงกับทะเลแล้วก็ทะเลกับซันนี่ก็เหมือนกันใช่ปะ
ใช่เหมือนกัน
มีอาทิตย์แล้วก็ซันนี่แหละที่ฉันแล้วไอ้มันเป็นบทตอนที่เท้าเขาโดนหอยบาดอะ
อืม
นั่นแหละตรงนั้นแหละมันเป็นอะไรที่แบบเราว้าวมากกับบทสนทนาของเขาอะ คือเถียงกันด้วยแบบ อย่างรวดเร็วอะเขาเรียกว่าอะไรนะ ต่อปากต่อคำกันเก่งอะประมาณนั้น
อืม
แล้วตอนสุดท้ายอะฟินมากคือตอนที่ <laughs> เขากำลังจะตกอะ
เหรอคะ
ใช่จริงๆมันเป็นอะไรที่มันดูอันตรายใช่ปะแต่สำหรับคนที่เป็น shipper มันดูฟินไง
เขาได้เปรียบแล้วก็
ซึ่งยังไงพี่อาทิตย์ก็ต้องช่วยอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ช่วยแหละมีเขาแค่คนเดียวอยู่ตรงนั้นอะ
ใช่ ก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรที่ไม่ดีหรือข้อมูลผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ
แล้วก็ถ้าชอบคลิปของเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนขอจบการ react เพียงนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ